ส่วนสำหรับใครที่ยังคงติดตามนะครับความคืบหน้าของโครงการเงินหมื่นบาทเฟสสองเอ๊ะเราจะได้กันตอนไหน
อืม อ่าครับ
นะฮะจะมีความคืบหน้าอย่างไรที่ขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะให้กลุ่มไหนก่อนนะครับหลังจากเฟสแรกครับแจกเป็นเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบางไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับซึ่งในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับก็คือวันพรุ่งนี้คณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีการประชุมกันก็คาดว่าน่าจะมีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยพิจารณาขณะที่ทีมข่าว NBT ครับได้ออกพื้นที่ครับไปสำรวจความคิดความเห็นของประชาชนก็เชื่อมั่นนะครับว่าเงินหมื่นนั้นจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ โดยบางส่วนนั้นอยากเห็นรัฐบาลแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกันทั้งหมดนะครับแต่ก็ไม่ขัดนะถ้าจะแจกให้กลุ่มผู้สูงอายุให้ได้ก่อนครับหากมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณส่วนรูปแบบการจ่ายเงินครับประชาชนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็เห็นตรงกันว่าน่าจะเป็นเงินสดให้เหมือนกับเพื่อนนะ <laughs> ควรจะเป็นเงินสดดีกว่าไหมครับทั้งนี้ครับยังมองว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านเงิน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่อนข้างมากเพราะอะไรครับเพราะเราได้เห็นเฟสหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะมีการใช้จ่ายกระจายนะร้านค้าเล็กๆในชุมชนก็ได้จับจ่ายใช้สอยกันแล้วก็ถ้าแจกเงินในพร้อมกันทั้งหมดครับเขาเชื่อว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งมโหฬารเลยครับไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนนะครับ
หกสิบปีเราก็เห็นด้วยนะคะที่จะให้เขา แต่คนที่รออยู่อะค่ะ ก็ควรจะให้เขาด้วยอะค่ะอ่าฮะ
ก็คือตอนนี้ก็คือเห็นว่าควรจะแจกเป็นประชาชนทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่
เลยที่เหลืออยู่อย่างนี้ในเฟสที่สองไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างน้อยช่วงปีใหม่เนี่ยเขาจะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ แล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยค่ะเพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีการใช้เงินใช่ไหมคะเขาก็จะได้ happy แล้วก็มีความสุขถ้าเงินดิจิตอลเนี่ยไม่เหมาะกับผู้สูงอายุค่ะเพราะว่าพวก ตายายคุณลุงคุณคุณป้าอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนไม่ใช้มือถือเงี้ยแต่อย่างน้อยถ้าเป็นเงินสดเนี่ยเขายังสามารถไปเบิกได้
น่าจะแจกทั้งหมดเลยพร้อมกันดีกว่าค่ะ เพราะจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจไปเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดว่าให้ผู้สูงอายุอย่างเดียวไปก่อนผู้สูงอายุ บางท่านอาจจะยังใช้ไม่เป็น หรือว่า ยังจับจ่ายยังไม่ได้ ถ้าเกิดว่า ให้พร้อมกันทั้งหมดแล้วลูกหลาน อาจจะพาไปใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่รัฐบาลชุดนี้เขาก็จะหมุนเงินงบประมาณมีจำกัดคนที่จะอายุห้าสิบห้าขึ้นไปถึงหกสิบกว่าน่าจะดีกว่า
อาจจะให้ก่อนเพื่อช่วยเหลือไปก่อน
ใช่ถ้ากลุ่มผู้สูงอายุผมมองว่าเป็นเงินสดจะดีกว่าครับ เพราะว่าหนึ่งการใช้จ่ายในครอบครัว จะซื้อ จิปาถะใช่ไหมทั้งของใช้ในครัวของบ้านของก็อาจจะเสื้อผ้าอาจจะค่าไฟค่าน้ำค่าบริโภคอื่นๆจะดีกว่าเป็นเงินดิจิตอลเพราะว่า บางคนจะรู้ เรื่องอะไรอะดิจิตอลบางคนจะอาจจะไม่รู้อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ การใช้โทรศัพท์แต่ละคนมันจะแตกต่างกัน
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาความเหมาะสมนะครับการหารือแจกให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
แต่ว่าเฟสต่อไปก็ได้รับการยืนยันว่ามี
อ่ายืนยันแล้วเนาะ
อืม อ่านะครับ
ครับ